สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ห้าสัญลักษณ์สุดลึกลับของโลก และความหมายที่แท้จริงของมัน อันที่จริง บนโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลของเรานั้น ยังมีเรื่องราวลึกลับอยู่อีกมากมาย บางเรื่องราวก็ถูกกล่าวขานเป็นตำนาน บางเรื่องราวก็ถูกลบเลือนหายไป หลงเหลือแต่เพียงสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้าง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับห้าสัญลักษณ์สุดลึกลับของโลก และความหมายที่แท้จริงของมัน หนึ่ง เพนตาแกรม สัญลักษณ์โบราณรูปดาวห้าแฉก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคริสเตียน เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้า นอกจากนั้นยังเกี่ยวข้องกับการปกป้องจากความชั่วร้าย และเป็นตัวแทนจากธาตุทั้งห้า ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และวิญญาณ สอง ตารู้แจ้ง สัญลักษณ์รูปดวงตาบนยอดพีระมิด หมายถึงดวงตาของพระเจ้าที่กำลังเฝ้าดูมนุษย์ ซึ่งมองเห็นทุกสิ่ง สัญลักษณ์ลึกลับนี้ยังมีอยู่หลังธนบัตรใบละหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย ภาษาลาติน คำว่า Annuit Coeptis บนดวงตา หมายถึง เขาได้รับอนุญาตให้ครอบครอง และคำว่า Novus Ordo Seclorum หมายถึงการจัดระเบียบโลกใหม่ ส่วนความเชื่อของคนบางกลุ่ม เชื่อว่าสัญลักษณ์นี้เป็นของสมาคมอิลลูมินาติ เป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ตั้งขึ้นมาอย่างลับๆ เพื่อต่อสู้กับกลุ่มคริสตจักร ซึ่งรายละเอียดของกลุ่มอิลลูมินาตินั้น มียาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียว สาม ประทับของซาตาน บางคนเรียกว่าเครื่องหมายของลูซิเฟอร์ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ของลัทธิบูชาซาตาน เป็นตาสัญลักษณ์ที่ถูกใช้ระหว่างการทำพิธีกรรม ซึ่งเป็นประตูที่ใช้ในการเรียกลูซิเฟอร์ขึ้นมา พร้อมทั้งมอบพลังให้ด้วย ถือเป็นสัญลักษณ์ของศาสตร์มืด ที่ถูกใช้มาเป็นเวลานานนับครั้งไม่ถ้วน สี่ บัญญัติเก้ามุม สัญลักษณ์ของกลุ่มบัญญัติเก้ามุม เป็นกลุ่มลึกลับที่อ้างว่า พวกเขาเป็นตัวแทนของความอันตรายและความรุนแรงของซาตาน พวกเขาจะเรียกตัวเองว่า Offer ซึ่งหมายถึงการฆ่า หรือการเสียสละของมนุษย์ ในพิธีกรรมให้แก่ซาตาน หนึ่งในพิธีการเริ่มต้น พวกเขาต้องบูชายันตัวเอง ส่วนมุมต่างๆ คือการเชื่อมต่อ ระหว่างดาวเคราะห์ทั้งเก้าในระบบสุริยะจักรวาล ห้า เมนเดสเพนตาเคิล หรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นสัญลักษณ์ของบาโฟเมต ร่างจำแลงของซาตาน ตัวอักษรฮิบรูในแต่ละจุดของดาวห้าแฉก เริ่มต้นจากจุดล่างสุด ทวนเข็มนาฬิกาไป แปลได้ว่า นี่คือลีเวียธาน ยักษ์ทะเลในตำนานของชาวยิว สัญลักษณ์นี้มีจุดเริ่มต้นที่เก่าแก่ที่สุด มาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลายหมื่นปี ก่อนยุคอียิปต์โบราณ ชาวเมโสโปเตเมีย จะนับถือดวงจันทร์เป็นเทพมารดอน ส่วนดวงอาทิตย์เป็นเทพบิดร อีกทั้งยังนับถือศาสนาที่บูชาเทพเจ้าหลายพระองค์ ในที่นี้มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดวงดาวดวงหนึ่ง ที่เป็นสัญลักษณ์แทนความรัก และถือเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีวีนัส หรืออโฟไดที่สัญลักษณ์ในทางตรงข้ามอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ห้าสัญลักษณ์สุดลึกลับของโลก และความหมายที่แท้จริงของมัน ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ